สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็อยู่เทิงสวนคือเก่าค่ะ บนดาดฟ้าบนสวน มากล่าวคำสวัสดีตอนเช้าเช้าวันที่สี่วันทำงาน พร้อมกับข่าวประกาศ ก็บ่แม่นประกาศล็อกดาวน์หรอกค่ะพี่น้องค่ะ ประกาศมาตรการเข้มข้นสำหรับโควิดอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไป อ่าถ่ายคลิปอยู่วัดได้อีกคือเก่าบ่ เดี๋ยวก็สิมาแจ้งข่าวอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะคันไปบ่ได้ก็ สิบอกเนาะค่ะสิพยายามไปให้ได้ บางบ่ก็บ่ฮู้ว่าวัดเพิ่นสิปิดหรือบ่ปิดแต่ว่าวัดสว่างอารมณ์น่ะ ยังบ่ปิดค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาขอ เอ่อ ให้พี่น้องระมัดระวังตัวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่บ้านก็อยู่แตะบ้านก็ไปไสบ่ได้ ก็ได้สรรหา ตัวเลขหา แนวทางซื้อสลากกินแบ่งมาฝากคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า ภาวนาอย่างเดียวคือให้กองสลากเพิ่นออกเลขเนาะค่ะเนาะ แนวทางสลากเฮาที่ สรรหาที่คนหามาฝากมา ตอนมาแบ่งปันกันสิได้บ่ได้เสียเปล่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นออกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไป ชมตัวเลขกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอา ตัวเลขมาแบ่งปัน อันนี้เป็นของแอดไวรัสสายพันธุ์ใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะของเพื่อนนี่เขามาหลายงวดแล้วค่ะเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าติดตามน่า อ่าค้นหาน่า ล่องนา ทุกอย่างอะค่ะพี่น้องค่ะถือว่า แม่นอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเนี่ยก็เขาสองแปดตรงๆเลขของเพิ่น มีอยู่เก้าตัวเนาะค่ะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เอามาฝากมาตอนกันอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอ่อแคปไว้ค่ะ แคปไว้ถ้าเบิ่งแคปไว้ถ้าเก่งไว้เปรียบเทียบกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้คลิปนี้เอามาฝากสามแบบ สามแบบสามสไตล์สาม อ่าแอดเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะ แอดที่สอง แอดที่สองนี่ให้มาหกหางค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเลข สองตัวบนคือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เข้ามาหลายงวดคือกันค่ะตามสถิติที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดอ่า วิธีคำนวณให้เบิ่งนำค่ะคันผู้ใด อยากเฮ็ดตามเพิ่นก็ไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งได้ค่ะ ของเพิ่นนี่สิมี หกหาง บางหนึ่งหันมีเก้าหางมีหนึ่งสามสองสามห้าสาม หนึ่งแปดสองแปดแล้วก็ห้าแปดค่ะ ตัวหนังสือน้อยๆก็เฮ็ด ตัวแดงๆให้เบิ่งนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เขียนปากกามันอาจสิตัวน้อยสักนิดนึงก็ ขอโทษขออภัยนำค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะแล้วก็มีอีกแอดนึงมาฝากนำค่ะพี่น้องค่ะ แอดนี่ก็ มีสี่หางค่ะ จากเก้าหางลดลงมา เหลือหกหางเจ้าสุดท้าย เหลือสี่หาง สี่ตัวแต่ว่าแอดนี่เหมือนเหมือนสิเป็นเลขล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะสถิติที่เพิ่นเฮ็ดมาสิเป็นเขาล่างค่ะ เลขที่เพิ่นได้ก็มีสามสาม สามเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสาม เลขบ่หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะเบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคโควิดทุกๆท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยตลอดปีหกสี่นะคะ